ก็ขออนุญาต test งานนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นกล่อง controller นะครับ ตัวรถตีนตะขาบเนาะ ระบบขับเคลื่อนสองล้อด้านข้างนะครับผม ก็คือขับเคลื่อนสองล้อแหละ เดินหน้าถอยหลัง หมุนซ้ายหมุนขวา ก็คือผันกลับกันนั่นเองเนาะนะครับ ตัวกล่องนี้ผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูที่นี่ดีกว่าว่าต่ออะไรยังไงนะครับ สายชุดนี้นะครับ จะเห็นนะครับฝั่งซ้ายตรงนี้สำหรับมอเตอร์ข้างซ้ายนะครับ อันนี้ผมไม่มีมอเตอร์เกียร์ตัวใหญ่ทดให้ดูนะครับ ตัว สิบสอง โวลต์นะครับ ตัวกล่องตัวนี้รองรับไฟที่ สิบสอง โวลต์นะครับ ก็แบตเตอรี่เข้าที่ สิบสอง โวลต์เลยนะครับ ส่วนมอเตอร์ก็แบบมอเตอร์ สิบสอง โวลต์นั่นแหละนะครับ เอ่อ ดึงโหลดมอเตอร์สูงสุดเนี่ย เอาจริงมันก็ได้ถึง หนึ่งร้อย แอมป์เลยแหละนะครับ แต่ว่าผมแนะนำที่ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ดีกว่านะครับ หกร้อย ได้ไหม หกร้อย ก็พอได้อยู่นะ เอาจริงก็ได้แหละนะครับ แต่ว่าผมแนะนำที่ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ดีกว่านะครับ เพราะว่าผมใช้ชิปตัว หนึ่งร้อย แอมป์อะครับผม ทั้งหมด หก ตัวนะครับ มันจะมีความร้อนค่อนข้างสูง มันจะร้อนนะครับ มอสเฟต หนึ่งร้อย แอมป์ทั้งหมดอ่ะ สามตัว มันมี สาม ตัว เอ้ย หก ตัวนะครับ สาม ตัวหน้าสำหรับเดินหน้า สาม สาม ตัวสำหรับถอยหลังนะครับ มันจะทำให้มีความร้อนสูง ดังนั้นผมแนะนำให้ใช้ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ดีกว่านะครับ สอง มอเตอร์เนาะ อันนี้มอเตอร์ สอง ตัวนี้รอบไม่เท่ากันนะ ผมขออภัยด้วยนะครับ ตัวนี้จะรอบสูง ตัวนี้จะรอบต่ำนะครับ ทดเกียร์ไม่เท่ากันเนาะ เดี๋ยวทดสอบเนี่ย มันจะผิดเพี้ยนนิดหน่อยขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ผมไม่มีอุปกรณ์ในการทดสอบให้ดูเนาะ ส่วนมอเตอร์ตัวนี้นะครับผมถูกเดินออกมาจาก สอง สายนี้นะครับ ตัวนี้เอาไว้เป็นสวิตช์นะครับผมในการสับสวิตช์นะครับผม สับสวิตช์แบบนี้เนาะ ก็คือในการเปิดปิดนะครับ ลูกค้าแจ้งว่าจะเอาไปใส่ตัวมอเตอร์สูบน้ำนะครับ ที่เอาไว้ใช้ฉีดนะครับผมฉีดอะไรยาอะไรของเขานั่นแหละนะครับ <laughs> ตัวกล่องนี้ก็จะเป็นระบบสาม Channel นะครับผม ก็คือ Channel หนึ่ง แล้วก็ Channel สอง เนี่ยจะเป็นตัวขับเคลื่อนนะครับผมในการเดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ โดยมอเตอร์สองตัวเนาะนะครับ แล้วก็ Channel สาม นะครับใช้ในการเปิดปิดนะครับผม ตัวเอ่อ มอเตอร์สูบน้ำนะครับ มอเตอร์ปั่นน้ำ สูบน้ำของเครื่องเอ่อฉีดยานะครับ เครื่องพ่นยาเนาะนะครับ จะใช้เป็นสวิตช์นี้นะครับ สวิตช์ B นะครับ ในการสับเปิดนะครับ สับปิดนะครับ ก็ข้างในนะครับผม ผมแก้ชิปใหม่แล้วนะครับ ชิ้นส่วน ไอ ซี ประมวลผลนะครับ ผมเปลี่ยนตัวใหม่แล้วนะครับ ตัวเก่าลูกค้าแจ้งว่ามันละเอียดเกินไปนะครับ <laughs> หลายคนบอกว่ามันละเอียดเกินไป มันละเอียดมากจนว่าเราแตะแค่นิดเดียวนะครับผม มันเกิดอาการขึ้นนะครับผม ขึ้นแบบว่า เออ เกินล้ำมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้ค่าความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพัน จุดนะครับ หนึ่งพัน จุดเลยนะ แตะแค่เนี้ยนะครับผมก็ไปเป็น สิบ จุดแล้วนะครับ ก็คือมันจะละเอียดมากนะครับ ละเอียดจริงๆนะฮะ ก็เดี๋ยวลองดูดีกว่าเนาะ เดี๋ยวมาดูที่พอร์ตก่อน อ่ะ พอร์ตข้างนี้สำหรับมอเตอร์ข้างซ้าย ข้างนี้สำหรับมอเตอร์ข้างขวานะ อ่ะนะครับผม ตัวนี้เป็น Input นะครับ สองอันนี้เป็น Input นะครับ บวกลบนะครับผม สิบสอง โวลต์นะครับ ตัวนี้เป็น Output มอเตอร์ตัวที่สามนะครับ มอเตอร์หนึ่ง มอเตอร์สอง แล้วก็มอเตอร์สามนะครับ มอเตอร์สาม สองตัวข้างในนะ แล้วก็ไฟเข้าตรงนี้นะครับผมก็ลบ ไฟเข้าตรงนี้ขั้วบวกนะครับ อ่ะ ตัวนี้ผมก็ใช้แบตเตอรี่นะครับผมในการเป็นไฟเลี้ยงเนาะนะครับ ตัวนี้เนาะ นะครับ ผมไม่รู้ว่ากล้องโฟกัสไหมขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์นะครับผม สวิตช์ในการเปิดปิดนะครับ เปิดปิดกล่องเนาะ ตัวสายตัวนี้นะครับ ผมเป็นสายเอ่อ controller นะครับผม ที่ไว้ต่อกับ receiver นะครับ ผมต่อไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อยังไงก็ดูอย่างนี้ได้เลยนะครับนะ ก็กดเปิดนะครับ เลื่อนนะครับ เลื่อนไปฝั่งนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเลื่อนให้ดู ปึ๊บ อ่ะ นะครับ พัดลมสองตัวจะติดนะครับ ตัวนี้ลูกค้าแจ้งให้อัปเกรดพัดลมนะครับ เพราะว่าตอนทำงานเนี่ย ตัวนี้จะร้อนมากเลยนะครับ ซิงค์จะร้อนมากนะครับ ใครที่ไม่ติดพัดลมผมแนะนำเป็นชุดน้ำเลยก็ดีนะครับ <laughs> มันร้อนมากนะครับ อ่ะ ปิดไว้ก่อนเนาะ นะครับ โอเค อันนี้สายหลุด ปึ๊บ ผมไม่ได้หาสายว่าขันน็อตเข้าไปนะครับ ตัวนี้เป็นจัมป์น็อตนะ โอ้ย มองไกลฮะ ขออภัยด้วยนะครับ อ่ะ นะครับ อันนี้ไฟเลี้ยงเนาะ สิบสองโวลต์ ground นะครับผม มอเตอร์สาม มอเตอร์หนึ่ง มอเตอร์สอง นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาเปิดที่รีโมทนะครับ รีโมทให้สับสวิตช์ขึ้นให้หมดนะครับ เอาสติ๊กลงนะครับ กดเปิดครับ อ่ะ ตัวนี้ห้ามเอาลงนะ ให้เอาขึ้นนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ กดเปิดกล่อง โอเค กล่องทำงานแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวทดสอบมอเตอร์ตัวนี้ตัวแรกนะครับ อ่า สวิตช์นี้นะ สวิตช์ B นะครับ กดสับลงมันจะหมุนเลยนะครับ อ่ะ เห็นไหมฮะ เอาขึ้นปิดนะครับ เอาลงเปิดนะครับ เอาขึ้นปิดนะครับ อ่ะ ตัวนี้โหลดมอเตอร์สูงสุดได้ที่ สามสิบ แอมป์นะครับผม ตัวนี้ไฟ output นะครับ ตามสีเลยนะครับ ฝั่งนี้เป็นขั้วลบทั้งหมดนะ ลบ ลบ บวก บวกนะครับ แต่ว่าลบตัวนี้กับลบตัวนี้นะครับ ผมจะเป็นของมอเตอร์นะครับ ตัวที่สอง ตัวที่สามนะ ตัวที่หนึ่งจะเป็นไฟ input ground นะครับ ตัวที่สี่นะครับ ก็เป็นไฟ input ground เอ้ย ไม่ใช่ ground นะครับ เป็น power บวกนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ ตัวนี้เนาะ มอเตอร์นะครับ อ่ะ วางไว้อย่างนี้เห็นไหมปึ๊บ นะครับ ก็ใช้ในการเดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ตัวนี้รอบจะไม่เท่ากันนะ ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้เดินหน้านะครับ ถอยหลังนะครับ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวานะครับ ตัวนี้ปรับความเร็วได้นะครับ อ่ะ นะครับ ตัวนี้ความละเอียดค่อนข้างสูงนะครับ ปรับความเร็วได้ตามแรงมือเลยนะครับ ละเอียดมากนะฮะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ตัวนี้เป็นงาน custom พิเศษเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นฝังรีเลย์ไว้ข้างในนะครับ ในการสับ on off นะครับ โดยสวิตช์นะครับ อ่ะ เห็นไหมฮะ ก็รีเลย์ข้างในเป็นรีเลย์สามสิบ แอมป์นะครับผมดึงโหลดมอเตอร์ได้ สามสิบ แอมป์สบายเลยนะครับ แต่ว่ามอเตอร์ที่ลูกค้าให้มาไม่น่าเกิน สิบ แอมป์มั้ง ผมว่าสบายแหละนะครับ ดึงสบายเลยนะครับ ก็โหลดมอเตอร์ได้ สามสิบ แอมป์นะครับ อีก สิบสอง โวลต์นะครับ ตัวกล่องนะครับผมรองรับไฟตั้งแต่ สิบ โวลต์เลยนะครับ ถึง สิบห้า โวลต์นะครับ เอาจริงๆรองรับใน เก้าถึงสิบหก แหละนะครับ แต่ผมแนะนำ standby ที่ สิบถึงสิบห้า นะครับ ก็ดึงสบายเลยเนาะ พัดลมตัวนี้นะครับไม่มีปัญหาแล้วนะครับ ในเรื่องของความร้อนนะครับ ลูกค้าแจ้งว่ามันมีความร้อนมากเลยนะครับ ออเดอร์อื่นๆนะครับที่แจ้งมาเขาบอกว่าโอเคผมมีพัดลมมาผมได้พัดลมมาโอเคมันตรงบล็อกกันพอดีนะครับ ผมก็ติดตั้งพัดลมเข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วนะครับ ลูกค้าบางคนถึงกับไปติดชุดน้ำเลยนะครับ เพราะมันร้อนมากนะฮะ <laughs> มันร้อนจริงๆนะครับ ผมใช้ MOSFET หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ ผมขับโหลดนะครับ ผมทั้งหมด หก ตัวต่อข้างนะครับ ข้างละ หก ตัวนะครับ ผมเดินหน้าถอยหลังนะครับ หกร้อย แอมป์นะครับ มันก็เลยทำให้เกิดความร้อนค่อนข้างสูงเนาะ MOSFET เนี่ยมันทำงานหนักนะครับผม ก็ตั้งร้อยแอมป์อะเนาะ นะครับ เฟสตัวนี้มันกินกระแสสูงนะครับผมมันดึงกระแสได้สูงมากนะฮะก็ขอบคุณสำหรับการสั่งซื้อนะครับผมก็งานพวกนี้ค่อนข้างจะใช้เวลาค่อนข้างล่าช้านะครับอ้อนะครับเดี๋ยวผม ตัวนี้ให้ด้วยแล้วกันนะครับตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับที่อยู่ข้างในนะสวิตช์แบบนี้นะครับสั่งเปิดปิด นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับสั่งเปิดปิดผ่านสวิตช์แบบนี้นะครับผมสามารถสั่งแยกได้เหมือนกันนะครับไม่ใช่แบบว่าในกล่องนะครับสั่งแยกได้หมดนะครับลูกค้า custom แบบไหนได้หมดนะครับจะเป็นสั่งเปิดปิดแบบนี้ อ่าในการเปิดปิดมอเตอร์แบบนี้ก็ได้นะครับจะสั่งเปิดปิดในการสตาร์ทเครื่องดับเครื่องก็มีนะครับมีหมดเลยนะครับ ก็แล้วแต่คุณลูกค้าสั่งมานะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะฮะคลิปนี้พอก่อนนะครับในการนำเสนองานนะครับขอบคุณครับ